สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมกอล์ฟห้าสินิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะฮะเราพาท่านผู้ชมมาชมรถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมแต่ไม่เน้นออปชั่นนะออปชั่นแม่งแบบโคตรตัว low อ่ะไม่มีแบบ อะไรที่มันทันสมัยมากนะครับผมแต่ได้ในส่วนของเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ใหญ่นะผม สามจุดศูนย์ ลิตรดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะแล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีอยู่สามโหมดเนาะก็มี สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะครับผมเป็นปกติพื้นฐานนะครับผมของกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่าเจ้า Isuzu V-Cross คันนี้เนี่ยมันจะน่าสนใจแค่ไหนสำหรับท่านใดที่หากระบะแคปขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่วันนี้ไม่ควรพลาดติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปชมตัวรถนะครับฝากท่านผู้ชมนะผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะฮะและท่านใดที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะผมกด subscribe สั่นกระดิ่งนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เนาะจะได้มีแจ้งเตือนนะฮะเรามาฟังข้อมูลของเจ้ากระบะคันนี้นะครับผมคันนี้นะฮะชื่อเต็มของเขาก็คือ Isuzu D-Max V-Cross Spec Cab สามจุดศูนย์ Ddi Blue Power วี จี Turbo Intercooler เกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะผมเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อชื่อแม่งโคตรยาวเลยนะปีสองพันสิบหกเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับผมราคาณตอนนี้อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะฮะเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำนะในตลาดณตอนนี้นะคุณลองเช็คดูได้นะผมตามเว็บออนไลน์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเว็บอะไรอะเว็บสีแดงเว็บสีฟ้าคุณลองเช็คดูนะครับผมนะคันนี้มีอะไรโดดเด่นบ้างแน่นอนว่าโดดเด่นในส่วนของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมแต่ออปชั่นต่างๆนี้มันเป็นตัวเริ่มต้นเพราะว่ามันไม่ใช่ตัว Z p i s t i c นะฮะมันเป็นตัวเริ่มต้นนะผมเรามาดูทีละจุดดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าคุณได้ไฟหน้าแน่นอนเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะเป็นโปรเจคเตอร์ที่ไม่ได้มีอัตโนมัติไม่ได้มีแสงสีขาว แอล อี ดี นะเป็นโปรเจคเตอร์ธรรมดารมดำนะฮะดูเท่ดีมีไฟ daytime running light ตรงขอบมุมนะทางด้านซ้ายด้านขวาเนาะในส่วนของไฟลงไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไส้ธรรมดานะผมที่กันชนด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้นะผมตามสไตล์รถยนต์กระบะนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้เอาไว้ส่องกบนะฮะเป็นไฟส่องกบเนาะกระจังด้านหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ยักษ์นะครับผมเป็นโครเมียมสวยงามมีคำว่า Isuzu นะครับผมก็ดีไซน์ก็แล้วแต่ชอบนะครับผมช่องดักลมอะไรก็โคตรใหญ่เลยนะฮะเนี่ยช่องดักลมดักลมอะไรเนาะมันใหญ่โตมโหฬารแต่ความทันสมัยแม่งไม่มีเลยนะครับผมไม่มีกล้องหน้าไม่มีกล้องด้านข้างไม่มีเรดงเรดาร์อะไรในสมัยนั้นเนาะนี่ก็ปี สองพันสิบหก เนาะออปชั่นเท่านี้เนี่ยณตอนนั้นก็ถือว่าเฮ้ยแม่งเฟี้ยวแล้วนะครับผมอ่ะเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับผมนี่ด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กอัลลอยนะฮะเป็นล้อแม็ก อัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมลายล้อแม็กก็ ดูทันสมัยขึ้นมาหน่อยนะเออไม่ใช่แบบลายแบบก้านใหญ่ๆนะนี่เป็นก้านค่อนข้างเล็กนะครับผมหกก้านนะอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะผมจะไปเปลี่ยนล้อให้มันซิ่งกว่านี้ให้มันดุกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับผมถัดขึ้นมาที่ด้านบนนะฮะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมนี่มีไฟเลี้ยวนะครับ แต่ว่าพับมือไม่มีพับไฟฟ้านะตบเข้าไปภาพอย่างนี้เลยนะครับผมนี่เป็นแบบพับมือไม่มีระบบไฟฟ้านะแต่ว่าปรับองศาต่างๆเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับผมแต่ในการพับเก็บเนี่ยเป็นมือนะฮะแล้วก็ที่ประตูนี่มีคำว่า V-Cross ติดมานะผมเพื่อบอกว่ากูขับรถขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่นะเว้ยไม่ได้ขับสองนะเออถ้าเป็นรุ่นขับสองก็จะเขียนว่า Highlander นะฮะถ้ารุ่นขับสี่ก็จะเขียนว่า V-Cross เนาะด้านล่างมีบันไดสแตนเลสนะผมแข็งแรงทนทานนะฮะขึ้นไปขย่มขย่มนี่สบายหายห่วงนะผมบันไดเนี่ยแข็งแรงนะครับแข็งแรงมาก นะก็ถือว่าโอเคนะผมเอาไว้ก้าวขึ้นรถลงรถจะได้สะดวกเนาะแล้วก็ประตูมือจับเป็นโครเมียมแต่ไม่มี keyless ให้เพราะว่ากุญแจยังเป็นกุญแจรีโมท immobilizer ป้องกันการโจรกรรมนะฮะยังไม่มีระบบ keyless เนาะนี่ประตูก็จะเป็นเปิดแบบนี้นะเป็นแบบ cab เปิดได้แบบนี้นะผมคือเปิดได้เก้าสิบองศานะสำหรับ cab อ่ะก็เอาไว้ยกของอะไรพวกนี้หรือว่าขึ้นรถไปนั่งนะฮะก็สะดวกขึ้นนะผมสำหรับตอนหลังนะตอน cab เนี่ยเวลานั่งก็หลังจะ ตั้งๆหน่อยนะผมนั่งก็แทบจะเก้าสิบองศาเลยนะนั่งหลังตรงอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับผมเออประตูบานหน้าก็เปิดได้ค่อนข้างกว้างแล้วก็การขึ้นรถลงรถก็ขึ้นสะดวกเพราะว่ามีมือโหนมือจับที่เสานะฮะทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับผมถือว่าดีนะฮะแต่เวลาปิดเนี่ยของ cab ต้องปิดแรงๆหน่อย นะครับผมถ้าปิดเบาๆมันจะไม่ค่อยล็อกนะครับมันจะแจ้งเตือนว่าประตูเปิดอยู่ตลอดเนาะอ่ะมาด้านท้ายนะครับผมในส่วนด้านท้ายนี่ไฟท้ายนะครับผมเป็นไฟท้ายที่ดีไซน์มันก็ดูสวยดีนะมันจะเหมือนแบบ แอล อี ดี ก็ไม่เชิงนะผมมันก็จะเป็นแบบหลอดไส้นะฮะมันก็ดูเท่ดีนะการดีไซน์มันก็แบบเออทันสมัยขึ้นมาหน่อยเนาะแล้วก็โลโก้ของเขานี่ ดี ดี ไอ นะผมตัว I เป็นสีฟ้าก็เครื่องยนต์ Blue Power นะฮะแล้วก็รหัสรุ่น Z นะครับผมอันนี้เหมือนถอดเก็บสีมานะจริงๆแล้วมันไม่ได้ติดแบบนี้นะฮะ เออเนี่ยเก็บสีมานะผมโดยปกติแล้วมันไม่ได้ติดเป็นแถวเดียวกันแบบนี้นะครับผมส่วนด้านซ้ายนะคำว่า Isuzu D-Max ก็ยังอยู่นะครับผมเออมันต้องติดอย่างนี้เนี่ยของเดิมนะฮะ ของเดิมต้องติดอย่างนี้แต่ฝั่งนั้นนะไม่ใช่นะครับผมฝั่งนั้นจะติดผิดนะครับผมด้านหลังมีกันชนด้านหลังนะครับผมที่เป็นบันไดสแตนเลสนะฮะเป็นบันไดสแตนเลสด้านหลังเนาะกล้องมองหลังไม่มีนะในรุ่นนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะผมถ้าอยากได้ต้องไปติดเองนะฮะ parking sensor มันยังไม่ให้มาเลยนะเออก็ต้องไปติดเองนะผมแล้วคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมก็ไปติดตัว Carryboy นะครับ Carryboy เนี่ยมันไม่มีกระจกนะฮะมันเป็นแบบเอาไว้ขนของนะด้านในเขาบุกำมะหยี่ด้วยนะเนี่ย เป็นขนกำมะหยี่นะด้านในเนี่ยทึบแสงเป็นแบบทึบแสงนะผมคือลักษณะเนี้ย เจ้าของเดิมน่าจะเป็นการขนของขนพวกอะไรอะสินค้าเกี่ยวกับเคมีหรือไม่ก็เป็นพวกเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ที่ไม่ต้องการโดนแสงแดดนะฮะหรือว่าพวกวิตามินซีอะไรพวกนี้นะน่าจะขนประมาณนั้นนะครับผมเออมันก็แบบปิดบังปิดบังมิดชิดนะผมป้องกันแสงเข้าด้านในเนาะก็ถือว่าดีมากนะผมท่านใดที่ไม่ต้องการก็แกะออกได้ถอดออกได้เอาไปขายเป็นมือสองก็ได้นะผมคุณก็ได้ทุนคืนนะครับผมอ่ะแล้วผมสีสันโดยรอบคันนี้เนี่ยเก็บสีมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเก็บสีเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ตอนนี้ ริ้วรอยรอบคันไม่มีเลยนะผมเพราะว่าเขาเก็บสีมาแล้วนะเก็บสีมาทุกชิ้นเลยนะก็แจ้งมันตามตรงนะครับผมก็ถือว่าสภาพค่อนข้างสวยนะโดยรวมเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่านะตอนนี้ถือว่าสวยเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวส่วนต่อไปเราไปดูห้องเครื่องดีกว่านะครับผมตามเลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมอ่ะเครื่องยนต์ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปดูโครงสร้างนะครับผมเครื่องยนต์ของเขาใช้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับผม ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลอินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบนะครับผมรหัสเครื่องยนต์คือ สี่ เจ เจ หนึ่ง ที ซี เอ็กซ์ นะฮะ แรงม้าของเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรมาพร้อมเกียร์ธรรมดาห้า สปีดมันยังไม่ใช่เกียร์หก สปีดนะครับผมเกียร์หก สปีดต้องเป็นปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นะฮะใน Isuzu D-Max เนี่ยหน้าตามันก็เหมือนกันแหละไม่ได้มีอะไรแตกต่างแต่มันอยู่ๆมันก็เปลี่ยนเกียร์นะครับผมเป็นหก สปีดนะฮะคนที่ซื้อก่อนก็ช้ำใจนะฮะอันนี้ก็แจ้งให้เป็นข้อมูลนะครับผมรับทราบกันเนาะนะในส่วนของโครงสร้างคันนี้เนี่ยโครงสร้างนะครับผมโครงสร้างหลักๆของเขาเนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีจมน้ำไม่มีการตัดต่อไม่มีการเชื่อมต่อใหม่นะครับผมโครงสร้างหลักๆเนี่ย เดิมๆสวยๆคานหน้าแก้มด้านข้างสวยๆแผ่นเพจอยู่ที่เดิมแผ่นเพจเดิมจากโรงงานนะหัวหมุดเป็นสีดำนะฮะอ่ะหัวน็อตคานหน้าไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมโครงสร้างหลักของเดิมแต่ฝากระโปรงเก็บสีมา ฝากระโปรงแม่งงอเว้ยดูจากลักษณะการทำนะฮะเห็นป่ะซีลมันจะไม่เท่ากันเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือวิธีสังเกตคร่าวๆนะฮะก็ดูซีลขอบฝาขอบประตูอะไรพวกนี้นะครับผมดูนะฮะว่ามันเท่ากันทั้งหมดทั้งบานหรือเปล่าแล้วอย่างอันเนี้ยเห็นป่ะมันเห็นความแตกต่างแล้วมันมีการเก็บสีทำสีมาแต่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนะผมการใช้รถทั่วไปเนี่ยมันอาจจะมีรอยเบียดรอยเฉี่ยวนี่คือปกตินะผมแต่ฝากระโปรงงอมันก็ถือว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากเพราะว่ามันไม่ชนจนถึงโครงสร้างหลักนะครับผมแค่ฝากระโปรงมันงอนะฮะเขาก็ดัดกลับมาแล้วก็ทำสีใหม่แค่นั้นเองนะครับผมเนี่ยทำสีมานะครับผมทำสีมาเนี่ยมันจะมีละอองสีเกาะตามขอบยางเห็นปะเนี่ยเกาะตามขอบยางนิดๆหน่อยๆนะผมอันนี้ถ้า ซีเรียสก็ปิดคลิปได้เลยนะผมแต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ดูต่อไปนะฮะอ่ะโครงสร้างหลักเดิมเครื่องยนต์เดิมนะฮะไม่มีการแต่งนะครับผมไม่มีการใส่กล่องอะไรนู่นนี่นั่นนะผมคันนี้ confirm เลยนะเครื่องเดิมไม่มีแต่งอะไรมานะผมใช้งานได้อีกยาวเลยนะถ้ารถแต่งมามันจะใช้งานได้ระยะสั้นแล้วต้องดูแลแล้วนะครับผมอ่ะเรามาดูด้านข้างด้านข้างนะครับผมดูเหมือนเดิมดูเหมือนรถเก๋งดูเหมือนรถ เอส ยู วี นะฮะดึงยางขอบประตูนะผมดึงมันลงมาเนี่ยดึงมันลงมานะครับดูขอบประตูนะผมเม็ดอาร์คนะฮะ เม็ดอาร์คนะผมจับดูนะฮะหน้าหลังนะจับดูจับไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็ดูแผ่นเหล็กที่มันเป็นทับซ้อนกันแบบ layer นะฮะดูความคมชัดนะผมว่ามันชัดเจนไหมมันมีเบี้ยวมันมี ดัดมันมีแบบทำสีอะไรมาหรือเปล่านะผมดูตามซอกอะไรเงี้ยนะดูว่า ตามซอกมันมีพ่นสีอะไรมาไหมนะผมก็ค่อยๆดูไปนะดูแบบละเอียดค่อยๆดูไปนะฮะนะนี่คือบานด้านหน้ามาดูบานด้านหลังด้วยนะครับผมบานแคปนะฮะขอดึงก่อนมันดึงยากเพราะว่ามันไม่เคยดึงเนาะนี่นะผมก็ดูเหมือนบานด้านหน้าแหละนะดูแบบลักษณะเดียวกันดูบานพับเนี่ยมันจะแนบชิดกับตัวถังนะฮะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะเนาะอ่ะหัวน็อตใสๆนะครับผมไม่มีรอยถลอกนะครับนี่คือด้านข้างของรถยนต์คันนี้นะโครงสร้างเดิมนะโครงสร้างหลักเดิมนะครับผมมีแค่มีแค่เก็บสีมา นะครับผมอ่ะทีนี้มาดูด้านท้ายด้านท้ายนี่ รถกระบะต้องก้มดูนะดูดูเบื้องเบื้องต้นก่อนดูด้านบนก่อนนี่เบื้องต้นดูนี้นะครับผมดูซีลขอบนะฮะขอบฝากระบะนะครับผมดูว่ามันเสมอเท่ากันไหมนะผมเหมือนฝากระโปรงด้านหน้าแหละนะเมื่อกี้ฝากระโปรงด้านหน้ามันมีแบบเบี้ยวๆนิดนึงใช่ไหมเอออันนี้ก็เหมือนกันก็ดูว่ามันมีเบี้ยวๆไหมนะครับผมมันเท่ากันทั้งบานหรือเปล่านะครับค่อยๆดูไปแล้วก็ดูด้านข้างนะฮะด้านข้างดูเม็ดอาร์คเนี่ยตำแหน่งเม็ดอาร์คซ้ายขวาจะเหมือนกันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะผมมันเหมือนฝาแฝดเหมือนส่องกระจกอ่ะเออค่อยๆดูไปนะผมเนี่ยลองสังเกตดูเห็นปะมันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเป๊ะๆนะครับผมนะแล้วก็ก้มดูใต้ท้องรถด้วยนะครับก้มดู นี่ก้มดูเชสซีด้านล่างดูกันชนด้านล่างนะครับผมดูนี่ตรงไหมมันมีรอยเบี้ยวมีรอยดัดอะไรเปล่านะฮะดูเลยนะผมว่ามีชนหนักไหมหรือว่าถ้าชนด้านข้างมากระแทกไอเนี่ยเบี้ยวหรือเปล่าเชสซีหลักมันอะนะดูว่ามันเบี้ยวมันคดมันมีรอยเชื่อมตรงกลางตรงท่อนปลายอะไรไหมนะฮะก็ค่อยๆดูไปนะครับผมคันนี้สภาพสวย เดิมนะฮะโครงสร้างหลักเดิมแต่เก็บสีเพื่อความสวยงามมานะผมถ้าคันนี้ไม่ได้เก็บสีฝากระโปรงมาฝากระโปรงงอ ผมถามท่านผู้ชมนิดนึงว่าท่านผู้ชมซื้อหรือเปล่าแค่นี้แหละนะผมมีรอยเบียดมีรอยเฉี่ยวฝากระโปรงงออย่างเงี้ยนะคุณตัดสินใจได้ไหมว่าคุณจะเอาคันนี้อ่าอย่างนี้ดีกว่านะผมก็ให้เป็นคำถามแล้วกันนะฮะคอมเมนต์ตอบด้านล่างได้เนาะประมาณนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันต่อครับ เรามาดูภายในกันต่อนะผมภายในของ Isuzu D-Max V-Cross สามจุดศูนย์ Ddi Blue Power คันนี้เนี่ยก็เป็นภายในที่เป็นเบาะผ้านะเพราะว่ามันเป็นรหัสรุ่นเริ่มต้นคือรุ่น Z นะฮะรุ่น Z เฉยๆไม่ใช่ Z P นะฮะ ก็ออปชั่นก็จะไม่มีอะไรนะผมก็จะล้นๆแบบนี้นะครับผมพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านแต่ไม่มี multifunction นะ multifunction จะไม่มี นะครับผมถ้าเป็นรุ่นท็อปกว่านี้มันจะมี multifunction ให้แต่ถ้าเป็นรุ่นสี่ประตู V-Cross ก็จะได้หน้าจอ ดี วี ดี ด้วยนะครับผมอันนี้ไม่มีนะเป็น cab นะครับผมก็จะเป็นธรรมดาล้นๆแบบนี้นะฮะถุงลมนิรภัยมีให้คู่หน้านะผมเป็นมาตรฐานความปลอดภัยของรถยนต์รุ่นใหม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วที่ไม่ใช่ไม่ให้พวงมาลัยยูริเทนมาให้พวงมาลัยหนังมาก็โอเคแล้วนะตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะผมการดีไซน์ของตัวเบาะเนี่ยก็จะออกแนวแบบรับกับสรีระของเรานะครับผมไม่ได้เน้นความสปอร์ตไม่ได้เน้นความหรูหราอะไรนะฮะเน้นให้มันเข้ากับสรีระของแต่ละท่านนะผมเพราะว่าตัวพนักพิงเนี่ยเห็นป่ะตรงตรงช่วงหัวไหล่เนี่ยมันจะมีปีกยื่นออกมาอีกอันหนึ่งนะปกติแล้วมันจะไม่ค่อยมีใช่ไหมเออแต่ D-Max รุ่นนี้มันทำปีกยื่นออกมานิดนึงนะครับผมเพื่อให้มันรองรับกับปีกของหัวไหล่เรานั่นเองนะเวลานั่งก็จะได้รู้สึกว่ามันเต็มแผ่นหลังเราเนาะส่วนเบาะรองนั่งก็มีขนาดค่อนข้างยาวนะครับขนาดค่อนข้างยาวมันจะรองรับกับต้นขาของเราเนาะปรับสูงต่ำได้นะเนี่ยปรับสูงต่ำได้ปรับพนักพิงเดินหน้าถอยหลังได้ปรับได้หกทิศทางนะผมส่วนพวงมาลัยปรับได้สองนะขึ้นกับลงนะครับผมไม่สามารถดึงเข้าหาตัวหรือว่าดันออกจากตัวได้นะการสตาร์ทรถก็ยังเป็นกุญแจเสียบสตาร์ทอยู่เป็นแบบธรรมดานะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นี่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมเป็นหน้าปัดเรือนไมล์ที่ทันสมัยขึ้นมาหน่อย นะคือจะมีหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับเดี๋ยวขอเบาเสียงวิทยุปึ๊บอ่าก็จะมีหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี อยู่ตรงกลางนะผมเป็นหน้าจอดิจิตอลแสดงเกี่ยวกับระดับเชื้อเพลิงวันที่อุณหภูมิภายนอกนะผมความร้อนห้องเครื่องนะฮะแล้วก็ trip A trip B นะผมระยะทางที่เราใช้งานไปนะผมก็จะมีอัตราการสิ้นเปลืองด้วยคุณสามารถที่จะเลื่อนดูได้นะฮะเลื่อนดูได้จากก้านด้านซ้ายและด้านขวามันจะมีที่กดอยู่ตรงหัวก้านของแต่ละด้านนะครับผมกดซ้ายก็เลื่อนไปทางซ้ายกดขวาก็เลื่อนไปทางขวานะฮะก็ใช้งานง่ายๆนะผมเอาไว้ดูข้อมูลเนาะประมาณนี้นะผมหน้าปัดก็ดูง่ายๆนะแสงสีอะไรมันก็ดูแบบสบายตาดีนะผมด้านซ้ายก็วัดรอบด้านขวาก็วัดความเร็วนะฮะง่ายๆเนาะอ่าตรงกลางเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม Bluetooth นะครับก็เป็นเครื่องเล่นแบบปกติพื้นฐานเลยนะแต่ให้บลูทูธมานะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม Bluetooth นะครับผมหน้าจอดิจิตอลนะฮะแสดงผลได้อย่างคมชัดนะครับผมแต่ว่ามันก็จะดูโบราณโบราณหน่อยหลายๆท่านก็ไปซื้อจอเปลี่ยนเนาะอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานเนาะลงมาเป็นในส่วนของระบบปรับอากาศนะฮะเป็นแอร์แบบอนาล็อกนะฮะก็บิดบิดปรับปกติทั่วไปนะครับผมลงมาด้านล่างอีกก็จะมีปลั๊ก outlet ให้หนึ่งตำแหน่งนะครับผมสำหรับด้านหน้า มี outlet หนึ่งตำแหน่งเนาะในส่วนของเกียร์นี้ก็เป็นเกียร์ห้า speed นะฮะยังไม่ใช่เกียร์หก speed นะผมถ้าเกียร์หก speed ต้องเป็นตัวปีสองศูนย์หนึ่งเจ็ดนะเออถ้าตัวปีสองศูนย์หนึ่งหกเนี่ยเป็นรุ่นหน้า minor change แต่ว่าปีสองศูนย์หนึ่งหกนะจะได้เกียร์ห้า speed นะครับผมแต่คันนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่าได้ในส่วนของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมานะครับผมอย่างที่บอกไปมันมีให้สามโหมดเท่านั้นนะฮะ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะครับผมใช้งานง่ายๆนะผม สอง เอช ก็ขับสอง สี่ เอช ก็ขับสี่นะครับ สี่ แอล ก็ขับสี่ Low นะฮะก็เอาไว้แบบปีนป่ายนะครับผมแต่ถ้า สี่ เอช ธรรมดาก็เอาไว้แบบขับแบบว่าพื้นผิวมันถนนไม่เรียบถนนแบบขรุขระหรือว่ามันลื่นมันมีโคลนอะไรพวกนี้นะฮะ สี่ เอช ก็เพียงพอนะผมแต่ถ้าคุณต้องปีนป่ายปีนหินปีนหน้าผา สี่ แอล นะครับผมอันนี้ก็เลือกการใช้งานเอาเนาะนี่หลุมวางแก้วน้ำเบรกมือเป็นแบบธรรมดานะผมแล้วก็ที่พักแขนก็ไม่ใช่หุ้มหนังด้วยที่พักแขนเป็นพลาสติกนะแข็งๆเลยนะผมด้านในก็จะเป็นเก๊ะธรรมดาไม่มีปลั๊กอะไรนะครับผมเออปลั๊กมันจะอยู่ตรงนี้นะตัวของปลั๊กเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าตรงนี้เก๊ะด้านบนมันจะมี outlet ให้หนึ่งตำแหน่งซ่อนอยู่ในนี้นะผมก็เอาไว้ชาร์จวงชาร์จแบตอะไรเนาะด้านล่างก็จะเป็นเก๊ะใส่พวกเอกสารแต่มันไม่ใหญ่นะมันอันเล็กนะใส่แค่คู่มืออะไรพวกนี้ก็เต็มแล้วนะครับผมเก๊ะมันเล็กมากนะผมแล้วก็ด้านข้างทั้งสองข้างตรงหน้าช่องแอร์เนี่ยมันจะมีช่องวางแก้วน้ำนะผมอาจจะให้ตากล้องดึงออกมาก็ได้ นะดึงออกมานะเห็นป่ะมันเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับผมคุณสามารถที่จะเลือกวางแก้วน้ำก็ได้หรือจะวางเหรียญใส่เหรียญอะไรก็ได้นะผมเพราะว่า มันเป็นการสไลด์แบบสองชั้นเว้ย เนี่ย ถ้าคุณไม่ต้องการวางแก้วน้ำต้องการใส่ของก็เลื่อนไอเนี้ยเก็บเข้าไปนะครับผมมันก็จะเป็นที่ใส่ของแต่ถ้าคุณต้องวางวางแก้วน้ำคุณก็เลื่อนมันออกมามามันก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำ เออมันใช้งานได้แบบอเนกประสงค์ดีนะครับผมแล้วอยู่หน้าช่องแอร์ด้วยเวลาเราซื้อกาแฟตามปั๊มน้ำมันใช่ไหมมีน้ำแข็งใช่ไหมไม่อยากให้ไม่อยากกินตอนนี้กูอยากขออีกสิบนาทีค่อยกินแล้วกันก็เอาวางไว้หน้าช่องแอร์ให้แอร์มันเป่านะครับผมน้ำแข็งก็จะละลายช้านั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็พิเศษหน่อยสำหรับคนไทยนะครับคนไทยชอบ ที่ใส่พระเครื่องมีที่ใส่พระเครื่องให้ นะจริงๆไม่ต้องใส่พระเครื่องก็ได้ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่อยากจะใส่อะไรก็ใส่นะครับผมแต่ผมมองว่า มันเป็นที่ใส่พระเครื่องนะครับผมเพราะว่าคนไทยเนี่ยเวลาซื้อรถเนี่ยมันก็ต้องมีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจใช่ไหม มีพระคงพระเครื่องนะผมมีผ้าสามทรงสามสีมียันของอาจารย์ท่านนั้นอาจารย์ท่านนี้นะครับผมเอามาใส่ในนี้นะครับผมอย่าไปวางไว้ข้างนอกนะฮะเพราะว่าวางข้างนอกเนี่ยบางทีมันกระเด็นกระดอนมันก็ทำให้เกิดอันตรายใช่ไหมเวลาเราขับขี่นะ ดีแม็กเขาก็เลยทำกล่องอันนี้ขึ้นมานะครับผมใส่นะครับผมก็เก็บเพื่อความปลอดภัยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะผมแต่มันไม่ค่อยดีนะ ไอเนี่ยคุณลองถามคนที่ใช้ดูนะครับผมมันจะไม่ค่อยดีดนะมันจะดีดบ้างไม่ดีดบ้างอันนี้แล้วแต่อารมณ์แม่งเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้ดีดดีมากเลยนะฮะก็ ลองลองใช้งานดูแล้วกันด้านบนมีที่ใส่แว่นตามีไฟส่องสว่างให้นะครับผมส่วนที่บังแดดไม่มีกระจกนะสำหรับคนขับนะมีกระจกแค่คนนั่งข้างเท่านั้นนะครับ ไม่มีไฟนะประมาณนี้เลยนะผมวัสดุการตกแต่งก็ตามสไตล์รถกระบะอยู่แล้วนะผมไม่ได้เน้นแบบหรูหราอะไรมากเน้นทนทานเน้นดูแลง่ายนะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวออกไปสรุปด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้ารถกระบะคันนี้นะครับผมคันนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับใครรู้ป่ะเหมาะกับลูกค้าที่ไม่ต้องการ option อะไรที่มันหรูหราไม่ต้องการ option อะไรที่มันทันสมัยนะฮะเน้นใช้งานเน้นดูแลง่ายๆไม่เน้นหวือหวาอะไรนะครับผมแล้วก็ชอบระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะฮะคันนี้เนี่ยจะตอบโจทย์มากเพราะว่าหนึ่งเลยนะ option ความทันสมัยเนี่ยมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะฮะก็คือไม่ต้องดูแลในส่วนนั้นนะผมเช็ดทำความสะอาดธรรมดาทั่วไปก็ก็ใหม่แล้วนะครับผมแล้วก็เรื่องของระบบฟงระบบไฟเกี่ยวกับพวกอะไรอะมัลตรง multifunction อะไรพวกนี้นะบางท่านเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะรู้ป่ะซื้อรถเนี่ยมี multifunction ให้แต่แทบไม่ได้กดเลยนะอันนี้ก็เหมาะสมนะผมเพราะว่ามันไม่มีนะเออแล้วก็สภาพโดยรวมคันนี้เนี่ยโครงสร้างเนี่ยโครงสร้างเดิมนะโครงสร้างเดิมนะผมสำหรับโครงสร้างหลักนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีในจุดหนึ่งนะฮะที่เขาเก็บงานมานะผมตรงฝากระโปรงมุมเนี้ยมันงอนะครับผมก็เลยไปเก็บมานะผมแล้วก็ซีลตรงเนี้ย มันก็เลยแบบแปลกๆหน่อยนะผมอันนี้คุณก็ลองมาดูรถจริงแล้วกันนะฮะแต่ว่า confirm เลยนะโครงสร้างทั้งคันเนี่ยเดิมนะผมแต่ว่ามันก็มีในส่วนของการเก็บสีเนาะรถมือสองมันก็เก็บสีนะถ้าไม่เก็บสีมันก็ริ้วรอยรอบคันนะพอมาถ่ายคุณก็หาว่าผมอะเอารถอะไรมาขายวะทำไมริ้วรอยมันเยอะวะทำไมมันดูโทรมจังวะใช่ไหมเออนี่ก็เก็บสีให้แล้วไงก็เก็บสีให้แล้วอ่ะคุณก็ลองมาดูแล้วกันนะผมว่าโอเคไหมนะผมในส่วนของเครื่องยนต์เครื่องยนต์เดิมไม่มีแต่งอะไรไม่มีใส่กล่องไม่มีดันรางไม่มีแบบเอาไปซิ่งอะไรนะคือเครื่องคันนี้เครื่องเดิมๆช่วงล่างเดิมๆไม่มีแต่งอะไรมานะผมคุณลองมาใช้งานดูลองมาขับดูนะผมมาทดลองดูก่อนได้นะฮะเราค่อยตัดสินใจกันเนาะสำหรับคันนี้นะผมราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะผมเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำในตลาดณตอนนี้นะฮะคุณลองเช็คดูก่อนได้นะฮะปีสองพันสิบหกเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะท่านใดสนใจก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะผมหรือจะแวะมาชมคันจริงก่อนก็ได้ที่โชว์รูมห้าสิบวัดถนนราชพฤกษ์นะสำหรับวันนี้ฝากเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม